พอดี
Put down some infected.
ถังมัน ระเบิด
No sign of the
ถังมันระเบิดนะถังมันระเบิดนะเพื่อน งงงวยเอ้าว่างยังไงหนุ่มโอ้โหโดนใกล้ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โหเพียบเลย มันเยอะเยี่ยงนี้ ใกล้ๆลุงเนี่ย ใกล้ๆลุงหน่อย เอ้ยเอ้ยระเบิดไฟบะไลกันโอ้ยขอแรงก่อนติเว้ย นี่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นแล้วแหละ ไม่ต้องไปไหนไอ้หนุ่มอือ เดมอิดเลยเหรอเดมอิดมันไม่บ้าขนาดนั้นหรอกพอดี พีพีนี้พี่แม่นโอ้ย
Another one down.
สวยเลย เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง อะไร เฮ้ยพูดเลย
I got you!
อย่าอย่ายิงโอ้มันใกล้ไปอ่ะ เฮ้ยอุ้ยมีคนมีคนข้างบน
Wait, wait, wait.
ใครเนี่ยไม่ต้องเวทแล้วไม่เวทไม่รอแล้วไม่รอแล้วมันมีคนขึ้นไปเป็นรุ่น มันมามันมาอีกแน่เลย
Sounds like they found him.
โอ้โหนั่นไง
Spread out. They might come through here.
เอาไป ทีนึงระเบิดกระจุยกระจาย เออ เอออย่าหนีหนีดิโหเล็งอยู่ ลุงยิงแม่นๆอยู่นี่ ไหนนะ อย่าแอบลุง อย่าแอบลุงบอกแล้ว เฮ้ยสวยเอลลี่อย่าล้านลุงลุงขออ่อย น่าจะยิงไปตั้งแต่แรกไม่น่าวิ่งเข้าไปเลย เฮ้ยเจ็บฟรีเลยนี่ ลงมาแบบเพาะเพาะเอ้ยอะไรมาอีกแล้วเหรอไปไหนวะ อันนี้อันนี้ เอ้ยโอ้ยเอ้าแล้วจะหยุดวิ่งทำไมวิ่งไปเลยลุงวิ่งไป ไอกีฬา โอ้ยไม่รู้กี่เมตรโอ้ยปึ๊บปึ๊บหลบแบบดิจิตอลอะไรไม่โกไม่เกิลเอ้ยโอ้ยระเบิด ยังไงวะเนี่ยไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง เร็วเอลลี่โอ้ยเอลลี่เร็วกว่าลุงอีก ลุงไปเร็ว เฮ้ย ไม่ไหว ลุงแก่แล้ว เออ ป่าเอ้ย จะ ลงไปไงวะเนี่ย
How many bullets do you have left?
เหลือกระสุนเท่าไหร่
What other choice do we have?
คนนั้นจะฆ่าเราเราไม่มีทางอ่ะ
It's too high and you can't swim.
เธอว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
I'll boost you up, you run past him.
จะโดดไปยังไงอ่ะจะส่งเธอขึ้นไป ชิบหายแล้ว เว้ยเอ้ย
Ellie!
เออหนูก็คุณไปได้เอลลี่ ไม่มีเวลาเถียงกันแล้วเอลลี่ ป้าเอ้ย นี่ เออน้ำก็เชี่ยวเหลือเกิน ลุง โอเคลุงไปช่วยแล้ว ฉันได้ตัวเธอแล้ว เอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ มาไงอย่ามายุ่งกับลุง เวแล้วเวแล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอุ้ยกระจุยกระจายเออสวย มาลองโบ๊ะหน่อย ลองโบ๊ะลุงหน่อยเอ้ยดีว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยชิบหาย อุ้ยตัดหัวขาดเลย โอ้ยออกมาไงวะ โตเอาชิบหายนี่มาอีกตัวฟันหัวหลุด แย่แล้ว แย่แล้ว มีเยอะมีเยอะมีเยอะถอยมา เฮ้ยระวังไอ้หนุ่ม เออ เอ๊ะ มาจากไหนเยอะแยะวะ เอลลี่เออไม่ใช่เอลลี่แซม มีดนี่สวย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อุ๊ยจุบมีดเออสวยโอ้ จะมีรอดมันเยอะจังเงี้ย เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วอืมเฮ้ยโดนกัด อย่านะ จะไปไหน นี่จะไปไหน เจอซองลุงหน่อยเรื่องร้อง ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ ไม่ต้องแอบ ลุงเห็นลุงรู้ ลุงเข้าใจ อยู่ไหน ไหนอืมหวดหน่อย เอาลูกกระสุนมา มาเฮ้ยดูหวดมันดูเกือบไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเกินเฮ้ยมีอีกมีอีก มาอีกแล้วนี่เข้าหัวพอดีเลย ไอแมนซะอย่างนั้น แซมระวัง แซมระวังอุ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมีมีอีกเหรอมีอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ย บวกกันอยู่ตรงนั้น
Joel, that's them.
เนี่ยพวกนั้น
Oh, thank God.
มีพวกมันอยู่ตรงนั้น โอ้พระเจ้าขอบคุณ
Doorway, over there.
ไปเราต้องหนีไปประตูโอ้โห เวเลวเวเลว ระเบิดได้ไหม โอ้ปิดประตูดีกว่า ดีกว่าเยอะ เราเปิดประตูเลยมันมาแล้ว เวเลว มาดิ
Get ready!
เตรียมตัว
Here we go.
เตรียมตัว อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงระเบิดเฮ้ยกระจุยกระจาย มาอีกดิ มาอีกดิ ตูมกระจุยกระจาย อะหมดยัง ยังไม่หมดเหรอ เอาปืนนี้ปืนนี้ปืนเคาะดีกว่า สวยมากเพื่อนอือ หวดนี่บุ มันอยู่ทางนู้น อยู่ทางนู้น อยู่ทางนี้อีกเหรอเออ Clicker Clicker กระสุนเร็วๆ เวแล้วเวแล้ว เออ หวด ถอยไปเปิดประตูแล้วประตูเปิดแล้วออกออก เร็วเว้ย เร็วเร็วเอาเลย
Go, let's go!
ไปรีบออก โอ้ยเกือบมีรอด นี่ไง โอ้ย อะจึ๊บเอออุ้ย บ้าเอ้ยก้มลง
Fucking sniper.
ชิบหายแล้ว sniper
Did you see where it came from?
เออนาย เห็นไหมมันอยู่ตรงไหน
Somewhere down the street.
ที่สุดของถนนนู่นบ้านฝั่งนู้น
All right, now, y'all stay here.
พวกเธอรออยู่ เนี่ยไม่
Before you start, I need you guys to keep them busy.
ก่อนจะ เริ่มอ่ะอยากให้พวกนาย เอาให้มัน
I'm gonna go around and
วุ่นยุ่งยุ่งหน่อยฉัน จะออกไป
I can't get the angle on him.
เล็งอีกมุมหนึ่งได้ไหม ได้
Be careful.
เอ๊ะระวังตัวด้วยนะ เฮ้ย เออ มาได้ไงวะมันไม่ได้มีคนเดียวเหรอ อุ้ย มันจัดจัด เอาจัดการนี่ก่อนแล้วกัน เรียบร้อย มีเหมือนกันเว้ย มาดิ จุยจุย มันมายังไง นั่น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  โบ๊ะโอ้โหไม่ตาย น่าจะโบ๊ะอืมเข้าหัวสวย พี่อยู่นี่น้อง อุ้ย เล็งนานไม่ได้เลย มีเยอะจริงวะ ระเบิดขวด ปาไม่โดนอีก โอ้ยโทษช่วยคุณพระคุณเจ้าช่วย ทำไมทำอย่างนั้นแล้ว ปัญญาเลย นั่งไง นั่งไง โอ้โหย ไปไหนวะ สวย เหลือตัวเดียวสินะ โดนแน่ อยู่ไหน ฮะอยู่ไหนวะอุ้ย ไม่ได้หรอกอืมไม่ได้หรอก ยาย นี่ลุงเว้ย นี่ลุงเว้ยอืมเอ็งยิงไปหลายดอกมัน อืม เออได้ลุงไปหลายดอกเฮ้ยวิ่งหนีอะไรกันอะ เอาแล้ว มีอีกเหรอ ตรงนู้นนี่ไง ไหลกระจุย บัวโอ้โหยิงไม่โดน เป็นไปได้ยังไง ลุงออกจะแม่น ลุงออกจะแม่น โอ้ยเลย นี่เอ้ย มาเยอะเหรอ ไหนอยู่ไหนอีก น่าไงโอ้ย หล่นน่ะ แบบหล่น นี่ อุ้ยมันว่ะ ตรงนี้ดีว่ะ
Come on, guys.
ยิงเพลินเลย ตรงไหนอะ อยู่นั่นอยู่นั่นนั่น เจอแล้วเจอแล้ว โผล่หัวมาหน่อย ไม่ต้องหลบซ่อนกระสุนหมด เออ ข้างหลังระวังเอลลี่ นี่ โอ้โห ระวังระวังระวัง อย่ายิงโอ้โหจะจ่อยิงเลยเหรอ อย่างโหด อย่างโหด แต่ลุงแม่นกว่าโทษที นี่ โอ้โห มาไม่หยุดไม่หย่อนทำไมคนมันเยอะจังวะ ตรงไหนอีกเอลลี่ ออกไป โอ้โหรถคุณพระ รถ ทุกคนรถ
Oh, no, no, no.
บ้าแล้วบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วยิงล้อได้ไหม
Come on, Henry.
โอ้เร็วเข้าเอลลี่นายจะทำอะไรหนีออกมา หนีออกมา หนีออกมาสิวะเออ กูได้แค่นี้เนี่ย เออ เร็ว ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่งั้นไม่รอดนะเว้ย เออ เร็ว มันมาเพียบเลย เอ้ย ไม่ทำอะไรเร็ววะ อืม ไรเฟิล สองหัว มันเยอะเกินไปเนี่ย เออเอ้ยยิงไม่โดนได้ไง เอ้ย โอ้ลุงพลาดอีกแล้ว นี่ ตรงไหนอีกอะ ต้องออกมาแล้ว จะโผล่มาเหรอ อุ้ยระเบิด หมายหนีสิวะ แย่ละ เอาไงเลยทีเนี้ย เพื่อน พวกมันอยู่ไหนเฮ้ย ไม่ทันยิง นี่ เป็นไงล่ะ อุ้ยรถระเบิด สวย เรียบร้อย โอ้เวนเอ้ยมันเดือดมาก เดือดจริง ยังไงอะ เป็นไรไหมไม่เป็นไรใช่ไหมโอ้ดีใจเฉยขอบคุณโจ ยกนิ้วให้เลย นิ้วโป้งเหรอ ดูสิ
Right.
เอาละเราทำได้ ใช่ สวย
We should move.
เราต้องไปต่อ
All right.
เอาละ แซมอุ้ย ชิบหาย ซอมบี้ เออ แซมโดนปะน่ะ
Sam, are you okay?
แต่ไม่เป็นไรนะ
You sure?
ไม่เป็นไรใช่ไหมแน่ใจเหรอ
Come on, come on.
เฮ้ยมีมาอีก
Let's move.
แย่แล้ว แย่แล้วโอ้ยยิงลุงยิงอะไรวะเนี่ย
Hurry up, hurry up, hurry up.
เออเร็ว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 โอ้ Clicker เออเอาก่อนเลย อันตรายจัดจัดอันตรายจัดจัด Clicker สูงศูนย์หมด เวแล้วเวแล้วเออโอ้ยยิงไม่ได้ มันเยอะเกินไป
Oh, God.
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้ายังไงล่ะทีเนี้ย
You're okay.
โอ้
Still here.
ไม่เป็นไรนะยังอยู่ดีมีใครเจ็บบ้าง
Anybody hurt? No, we're good.
เออไม่อะ เรายังสบายดีเอาละ
I think it's time we quit this place.
ถึงเวลาต้องออกจากที่นี่ละไปเถอะ
Come on. Let's go.
ไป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 โอ้ไปเลยโอ้โหมาเพียบ
Sam?
แซมเฮ้ยแซมกระตุกชิบหายแล้วแซมเฮ้ยอะไรเนี่ย
Shit, he's turning!
แย่แล้วเขากลายสภาพแล้วเฮ้ยอุ้ย
That's my fucking brother!
นั่นน้องชายฉันนะแย่แล้วเร็วๆดิช่างมันเถอะน่าเฮ้ยโอ้
Ellie? Ellie, are you all right?
เอลลี่เอลลี่ไม่เป็นไรใช่ไหม เออ
Oh my god.
นั่นเออพระเจ้าแซม
Oh no.
ชิบหายไม่นะ
Sam.
โอ้แซม
Henry?
เอลลี่
Henry, stay there. Henry.
อยู่ตรงนี้ก่อนเอลลี่
What have you done?
เอลลี่ จะทำมันลงไปไม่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 เอาปืน
I'm gonna get that gun from you, okay? Oh, okay, okay, easy.
จากนายมาให้ฉันโอ้ใจเย็นใจเย็น
It's your fault. This is nobody's fault, Henry.
นี่เป็นความผิดของนี่ไม่ใช่ความผิดของนาย
It's all your fault! Henry!
เอ้ยไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้นน่ะ
Henry, no!
ใจเย็นไม่ไม่ไม่อู้
Oh my god.